สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเป็นคลิป Random นะคะ และโออัดเป็นคลิปวิดีโอไม่ได้ ขออภัยด้วยจริงๆ แต่โอสัญญา โอตั้งใจนะคะ ไม่ได้เลือกไพ่อย่างแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ นี่คือคำทำนายของทุกคนทุกท่านที่ได้มาเจอคลิปนี้ โออยากให้ลองฟังดูนะคะทุกคน ไพ่เนี่ยที่โอเปิดขึ้นมาเนี่ย คือมันมีพลังงานบางอย่างนะคะ ที่ทำนายว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว ตัดขาดจากพันธสัญญาเก่ากรรมเดิมนะคะ แล้วก็คุณได้เลือกทางที่ดี เลือกการอโหสิกรรมนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก แต่คุณเลือกที่จะทำแล้ว และคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำนั้น พอคุณได้ทำ มันได้เป็นการตัดขาด มันได้เป็นการอโหสิกรรม มันไม่เป็นการต่อกรรม แล้วคุณรู้เปล่าว่าชีวิตคือดีกว่าเดิมมาก นี่คือชุดไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เปิดขึ้นมา คือมันคล้องจองกันมากทุกคน อะไรที่แบก อะไรที่เหนื่อย อะไรที่โดนกระทำมา เหน็ดหนักหน่วง มากๆ จากนี้นะคะ คุณจะพบแสงสว่าง พบหนทางการแก้ปัญหา ทุกๆอย่างจะคลี่คลาย คุณจะไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิม ชีวิตใหม่ที่มีแต่แสงสว่างสดใสนะคะ จากสิ่งที่คุณคิดดีทำดี มาโดยตลอดไม่ว่ามันจะเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน คุณอดทนภาคเพียรพยายามมาตอนนี้นะคะ ดวงคุณเปิดและดวงคุณสว่างแล้ว หลังจากวินาทีนี้ไปที่คุณดูคลิปนี้นะคะ คุณจะมีชีวิตที่สว่างไสวรุ่งโรจน์อะไรที่เคยเหนื่อยหนักเหน็ดหนักมาทดสอบคุณเนี่ย คุณเลือกแล้วที่จะทำแต่สิ่งดีนะคะ ทีนี้เนี่ยชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ อย่างแน่นอนในสิ่งที่ดีกว่า ชีวิตคุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างสวยงามนะคะ แล้วโอรู้สึกได้ถึงพลังงานที่คุณน่ะเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม พลังงานของจักรวาล แล้วก็เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย มีการกราบไหว้บูชาตลอดเลยนะคะ ทีนี้เปิดไพ่มาเนี่ยจากสำรับของไพ่ยิปซี คุณรู้ไหมว่าไพ่เทพขึ้นใบแรก พระพิฆเนศขึ้นใบแรก มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณขอพรไป ยึดถือในคุณงามความดีไป สิ่งที่คุณพยายามภาคเพียร คุณจะได้รับทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดในที่นี้ของโอคือทั้งหมดทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง สิ่งไหนที่คุณเคยไปขอพรไว้ สิ่งที่คุณเคยพยายามภาคเพียร พยายามอดทนมาโดยตลอดคุณจะได้รับค่ะแรกความอุดมสมบูรณ์นะคะ สิ่งที่คุณพยายามภาคเพียรมานะคะ ทุกคนจะมองเห็นศักยภาพในการพยายามในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการมุมานะการตั้งใจนะคะ สิ่งที่เป็นผลคือหลังจากนี้จะมี คนคอยให้การสนับสนุน support คุณจะไม่เหนื่อยไม่หนักเท่าเดิมแล้วนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ ในเรื่องของการอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่ขาดสายนะคะ สิ่งไหนที่คุณทำมาส่งผลให้ทุกๆคนมองเห็น คุณได้รับการช่วยเหลืออย่างอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาด ไม่มีสิ่งใดมาขาดนะคะ มีแต่มีเหลือกินเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปใครขอพรในเรื่องของการพยายามภาคเพียร การพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้กับรักครั้งนี้ ครั้งนี้ค่ะ คุณจะได้รับความรักที่ดีงามทดแทน มาทำให้คุณใจฟู สิ่งที่คุณทำกลับไป คุณจะได้รับกลับเข้ามาโดยที่คุณนั่งเฉยๆ สิ่งดีๆจะสะท้อนกลับมาในสิ่งที่คุณพยายามไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ใครยังโสดมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงอะไรเลยจากผลความดีที่คุณทำมาค่ะ และไพ่ต่อมานะคะ อีก5ใบ นั่นหมายความว่า ใครไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทุกคน คุณจะได้รับพรนั้นสมความปรารถนาอย่างแน่นอน และไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ที่ได้เฉลิมฉลอง ทุกๆอุปสรรคปัญหาทุกๆที่คุณภาคเพียรพยายามมา แล้วทุกๆการเลือกที่จะทำความดี อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งไหนที่ขอพรมาไม่เกินกำลัง ไม่เกินแรงการกระทำที่คุณทำมา และคุณทำมาแต่สิ่งดี ส่งผลให้คุณจะสมความปรารถนา มีเหลือกิน เหลือใช้อุดมสมบูรณ์นะคะ กองนี้มีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับงานอยู่ในแวดวงที่มั่นคงมากกว่าเดิม สิ่งไหนที่สอบมานะคะ คุณจะได้รับความก้าวหน้ามากกว่าเดิมค่ะ ชีวิตคุณมันดีมากกว่าเดิมแล้วนะคะทุกคน มันดีมากกว่าเดิมแล้ว คุณตัดวิบากกรรมเก่าแล้วค่ะ ใครมีปัญหาเรื่อง รักสามเศร้าเราสามคนจะบอกว่าคุณเลือกทางที่ดี ไม่ต่อกรรม คุณเดินออกมาจากพลังงานลบๆ สิ่งลบๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตคุณดีกว่าเดิมแน่นอน ทีนี้โอมีความรู้สึกว่ากองเนี้ยถ้าคุณไปขอเรื่องคู่ ก็จะได้คู่ ใครขอให้รักมั่นคงก็จะได้เป็นการเริ่มต้นใหม่ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัว บางคนมีลูกมีบุตรได้เลยนะคะ ชาวกองนี้จะเดินทางบ่อยนะ เดินทางบ่อยแล้วมีเกณฑ์เจอกัลยาณมิตรที่ดี บางคนได้ไปสอบสัมภาษณ์งานบ่อย บางคนได้ ในสิ่งที่ขอบ่อยก็เดินทางกลับไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวกองนี้น่าสนใจมาก เพราะที่ผ่านมาเนี่ยโอมีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานด้านมืดบางอย่าง เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงคุณและคุณพยายามกรวดน้ำลงดิน มันมีพลังงานบางอย่างขึ้นมานะคะ โอก็เลยถามว่า มีคนทำของใส่คุณไหม หรือว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเนี่ย เขาทำของใส่แฟนคุณไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ขึ้นว่า ทำ บางคนทำ บางคนเนี่ยให้กิน บางคน มันไม่ใช่ให้กิน บางคนมันเหมือนกับไปขอพร บางคนมันเหมือนกับแบบขอให้เขากลับไป ขอให้เขาไปไหนไม่ได้ ขอให้แบบ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นสายที่แบบ ยึดเขาไว้เพื่อที่จะให้อยู่กับคนคนนั้นนะคะ พลังงานไพ่เนี่ยขึ้นมาแบบ มันเหมือนกับเขาเอาไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งโอไม่ได้เปิดเพิ่มว่าเอาไปทำอะไร ไม่ได้เจาะลึก โอไม่ได้เป็นดูสายไหน แต่ว่าจากพลังงานหน้าไพ่ขึ้นก็เลย เปิดเพื่อเล่าให้คุณฟังว่ามันมีพลังงานแบบ ลบๆบางอย่าง ซึ่งมันเหมือนว่าคุณเนี่ย หรือกับคนที่คุณถามถึงเนี่ย หลุดออกไปแล้ว เขาก็คือหลุดออกไปแล้วจากการทำแบบ มันมีการทำบางอย่างจริงนะคะ ซึ่งคุณก็อยู่ในทางแบบ สาย แสงสว่างสายบุญกุศลแบบมากๆนะคะ พอเขาทำจริงๆแล้วเนี่ย เรามาดูผลของการกระทำของเขากันนะ มาดูผลกรรมที่คนที่เขาทำอะไรไม่ดีใส่คุณหรือใส่ความรักของคุณนะคะ ทีนี้มันขึ้นมาเลยว่ากฎแห่งกรรมทำงานแล้ว กฎแห่งกรรมทำงานเลยนะคะ ชีวิตเขาจะพลิกเปลี่ยนจากความอุดมสมบูรณ์เป็นสิ่งที่ต้องรอคอย แร้นแค้น อยาก ขาดแคลน เราก็ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยอะเนาะ มันเป็นเพราะความแบบหึงหวง ความริษยา ความอยากได้ ความครอบครองแท้ๆเลยอะ ผลกรรมของเขาก็คือ เก็บเงินไม่อยู่ เก็บอารมณ์ไม่อยู่ มันมีความรู้สึกอึดอัดใจบางอย่าง บางคนตั้งครรภ์ บางคนเนี่ยชีวิตพลิกเปลี่ยนไปแบบหน้ามือหลังมือเลยอะค่ะ เพราะว่าผลของการกระทำของเขา แล้วมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เขาจะได้รับแล้วก็ได้เรียนรู้
มันมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างค่ะ ที่ ผลของการกระทำเนี่ย เขาจะต้อง รอ หยุดเรียนรู้รอคอยอย่างน้อยๆอ่ะ7 เดือน 7 ปีอย่างเงี้ยเลยนะคะ ซึ่งโอมองว่า มันก็เป็นความทุกข์ของเขาเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเขาจะต้อง เรียนรู้อะไรบางอย่างจากผลของการกระทำครั้งนี้ของเขา คุณฟังโอมาเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันไม่รุนแรงใช่เปล่า มันรุนแรงนะ เพราะชะตาชีวิตจากดีแม่งติดลบ โอ้ขออภัยค่ะ ชะตาชีวิตจากดีเปลี่ยนเป็นแบบแย่จากการที่คุณเขามาทำคุณนะคะ เขามาทำร้ายคุณนะคะ บางคนน่ะ คุยกับใครก็โดนปิดตัดจบบล็อก บางคนต้องอยู่คนเดียว บางคนต้องย้ายงานกระทันหัน บางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ อำนาจวาสนาบารมี บางคนก็คือตั้งครรภ์ บางคนก็คือต้องยอมรับ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยโอขยายในเรื่องของวงจรกรรมที่มันพัดหมุนมาให้เขาได้เจอก็คือ เขาจะเจอแต่คนที่มีครอบครัว ต้องพลัดพราก ต้องจาก ต้องห่าง ต้องไกล ความสุขเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนแบบไปชอบคนมีเจ้าของ คนมีเจ้าของหลอกให้รอ หลอกให้รัก มันจะเป็นอะไรไปในทิศทางนั้นนะคะ มันแบบโชคชะตาแบบหมุนวนเปลี่ยนกลับมาให้เจอแบบ เดี๋ยวคุณจะได้เจอ เดี๋ยวคุณจะได้มองเห็นว่าเขาเนี่ยจะได้รับผลของการกระทำยังไงบ้างอะนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่เนี่ยขึ้นมาหลายเรื่องเลยนะคะ มีทั้งเพื่อนแอบหักหลัง มีทั้งมือที่3 มีทั้งอุปสรรคปัญหาเข้ามา แล้วสิ่งที่คุณพยายามที่จะยึดมั่นทำความดี ไม่ได้หลงไหล ไม่ได้ เผลอไปในสิ่งที่แบบมันไม่ดีกับสิ่งรอบข้างที่คุณได้โดนกระทบ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องรักษาบาดแผลตัวเอง ต้องเสียใจนะคะ ทีนี้โอรู้สึกว่าคุณน่ะ จะอยู่บนทางความดีงาม ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทุกอย่างจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้อย่างดีแล้วนะคะ อะไรที่เคยติดขัด งานจะเยอะ งานจะมาก หลังจากนี้ค่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มาเลย ฉันมีเพื่อนดี ฉันมีกำลังใจดี มีกัลยาณมิตรดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support ทีนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกโชคดีมากๆ ในทุกๆการที่ผ่านเรื่องราวอันเลวร้ายมาต่างๆเหล่านั้นนะคะ มันเหมือนกับว่าพอคุณเจองานยาก งานอะไรเข้ามามันก็เหมือนคุณทำได้ มันหล่อหลอมให้คุณอะเป็นคนใหม่ที่มีศักยภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจบลงแล้วนะ คุณได้รับการปกป้อง โปรเทค จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากคนรัก ความรักที่ดีนะคะ เข้ามา แบบ เปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลัน เข้ามาดูแล เข้ามาเห็น ถึงความยากลำบาก เข้ามาเข้าใจ เพื่อนพ้องพี่น้องเพื่อนร่วมงานก็คือคอย support คุณเต็มที่ อุปสรรคปัญหามือที่3ก็คือจบลงไปแล้ว งานก็คือจบลงไปแล้ว คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ผู้ปกครองที่ดี หัวหน้าที่ดี เจ้านายที่ดีแล้วนะคะ และมันกำลังเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเลยนะ เรื่องที่มันจบลง ปิดตัดจบลงไปนะคะ ทีนี้เนี่ยโอเช็คพลังงานในเรื่องของการมีคนมาทำอะไรใส่คุณจริงๆหรือเปล่าก็เป็นไปตามดวงชะตาเลยนะ ทีนี้ เตรียมพร้อมรับได้เลยค่ะ ผลบุญกุศลคุณทำงานแล้วนะ คุณจะมีความสุข มีอยู่มีใช้ มีกิน มีครอบครัวที่ดี และชีวิตที่ดียิ่งๆ